ค่ะ
เปิดแอปไหม
ไม่ค่ะ
แล้วเห็นหมุดเน้นตั้งอยู่
ไม่อ่ะ มารับลูกค้า
บริษัทเหรอ
ไม่ขายเองค่ะ ไม่ได้เปิดแอปค่ะ
ขายเองใช่ไหม
ใช่อันเนี้ย
แล้วทำไมหมุดมันอยู่นี้
ไม่ใช่พี่นะไม่ได้เปิดเลยเนี่ย เอาอะไรมาเปิด ลูกค้านัดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกค้านัดค่ะ
โอเค
จากเหตุการณ์เมื่อวานนะคะ คือมีการจอง booking มาล่วงหน้าอยู่แล้ว ไม่ได้มีการเปิดแอปใดๆอย่างที่เขากล่าวหา เหตุการณ์เมื่อวานคือเราไปรับลูกค้าของเราถูกปะพอเราไปรับลูกค้าของเราใช่ไหม แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงขับรถตามขึ้นมา พอเขาตามขึ้นมาปุ๊บเขาก็มาพูดเลยเปิดแอปหรือเปล่า ทางเราก็ตกใจ เราก็ไม่ได้เปิดแอปนะ เพราะว่าเราอะมีการจอง มีหลักฐานการจอง แล้วเขาบอกว่าหมุดมันอยู่ตรงนี้ หมุดมันอยู่ตรงนี้ บอกไม่นะ หนูไม่ได้เปิด แล้วเราก็โชว์หลักฐานการจองของเราให้เขาดู จากที่เขาเห็นแล้วเขาก็เดินจากไปใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรต่อโซลี่ก็รับลูกค้าไปทำ city tour ปกติ แล้วก็โซลี่ได้มีการโพสต์แชร์ในสื่อโซเชียลมีเดีย ซึ่งมีการแชร์จนเป็นไวรัลใช่ไหม แล้วหลังจากนั้นก็มีสายเข้ามาโทรมาบอกว่าขอให้ลบคลิปหน่อยได้ไหม การที่เราโพสต์คลิปไปอ่ะเราไม่ได้มีเจตนาใดๆถูกปะแล้วทีเนี้ยมันดูเหมือนว่าเขาโทรมาเหมือนเป็นการข่มขู่อ่ะให้เราลบคลิปคือแบบไม่อยากให้แบบ ดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซูรี่ก็เลยตอบเขาไปว่าไม่ลบค่ะ เพราะว่าเราไม่ผิด เพราะว่าในความคิดของซูรี่นะซูรี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราลบอ่ะเป็นการแบบปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแล้วทีเนี้ยเขาก็จะไปทำกับคนอื่นอีก สาเหตุนี่แหละที่ไม่ลบก็เลยทำให้เป็นสื่อโซเชียล ที่แบบแชร์ว่อนไปเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ในฐานะคนภูเก็ตที่ทำงานบริการ อยากจะฝากถึงคนที่เข้ามาทำงานหารายได้ทำอาชีพเดียวกัน ทำงานบริการเหมือนกันไม่ใช่ว่า มาตั้งตนเป็นเจ้าถิ่นเพราะคนที่เลือกใช้บริการอ่ะจริงๆอ่ะคือเป็นลูกค้าลูกค้าเป็นคนเลือกนะลูกค้ามีสิทธิ์เลือกลูกค้าพอใจอย่างไหนลูกค้าก็ต้องเลือกอย่างนั้นถูกต้องไหมคะ ไม่เอานะคะไม่น่ารักค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ